นี้เรียกว่ามะกอกป่าหรือมะกอกนานะคะ นี่ค่ะ เอาไว้นานๆก็สุกนะคะนี่เพราะว่าอายุก็ค่อนข้างแก่แล้วนะคะ <coughs> วิธีการเฮ็ดอาหารการกินเกี่ยวกับมะกอกเอาไปใส่แจ่วไปใส่ส้มตำนะคะค่ะวิธีนี้ก็สับๆค่ะล้างเปลือกออกดีๆนะคะ ใช้มีดสับๆๆฝานใส่ส้มตำเลยค่ะ อร่อยมากค่ะ เพราะว่ามันจะมีวิตามินซีสูงนะคะมะกอกหากินยากนะคะ ปีหนึ่งมีครั้งเดียวนะคะ แบบสดๆแบบนี้นะคะ1 ปีมีครั้งเดียวนะคะ ตอนนี้ก็ขายออนไลน์นะคะมะกอกโลละ50 บาทนะคะ จะส่งทั่วประเทศนะคะ ไม่รวมค่าจะส่งนะคะ ค่าจะส่งตามจริงนะคะ นี่ค่ะหากินยากค่ะปลอดสารพิษค่ะ นี่ค่ะมะกอกนานะคะ มีลูกยาวๆแบบนี้นะคะ อร่อยนะคะนี่ เปรี้ยวๆนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ทักสอบถามที่ Happy Lady Channel ได้นะคะ นี่ค่ะ สดๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ